เดี๋ยววันนี้จะสอนอะไรเด็ดๆให้
ค่ะ โอ้โห
วันนี้คุณคุณไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ผมสอนของแพงให้ เตรียมตัวไหมฝากแชร์หน่อยได้ไหม
แค่อีกนิดนึงทุกคน
ทุกคนวันนี้ของของแพงให้วันนี้คุณฟังวันนี้ เอาคนซีเรียสอ่ะวันนี้เอาฟังคนซีเรียสคนที่ซีเรียสคือจริงจังคนว่าจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆโอเคไหม เดี๋ยวผมเป็นอย่างนี้ไหม สวัสดีครับทุกคน
อ่า
อะไรจ๊ะ
ไลฟ์สวยวันนี้
ก็แน่อยู่แล้ว
สวย
ทำไมกล้ามกูใหญ่ขึ้น เสื้อนี่ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยเสื้อใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ดูดู ไหลจะแตกแล้วเนี่ย
อาจารย์หนูซื้อให้โหลนึงไหม
<laughs> ไม่กล้ามใหญ่ขึ้นทุกวันก็ตอนตอนคุณรู้ไหมว่าตอนตอนนอนเนี่ยตอนนอนพี่รู้สึกเลยนะว่า พี่ขนาดพี่ใส่เสื้อหลวมๆนะตอนนอนบางทีแบบรู้สึกว่าพอวันนั้นเพิ่งเล่นกล้ามมารู้สึกกล้ามแม่งใหญ่ขึ้นตอนเหมือนตอนตอนนั้นเลยอ่ะคือต้องถอดเสื้อถอดเกงนอนเลยคือแบบ คือแบบทำไมมันคับไปหมดเหมือนเหมือนเฮาอะเหมือนเฮากำลังโตอ่ะ กูเป็นเด็กเด็กกำลังโตเนี่ยกู
อาจารย์ manifest อ่ะ
ทำไมแบบว่าตัวกล้ามกูใหญ่ขัดทันตาขนาดนี้
เฟซได้แล้ว
โอเคเอาทุกคนแชร์ยังวันนี้เอาของเด็ดมาให้คุณจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนใครที่มาฟังเรื่องนี้นะคือแบบโชคดีมากแล้วก็ไม่มีใครเคยอธิบายแบบนี้กับคุณมาก่อน
ใช่แล้ว
นะ อ่ะ อยากฟังไหม
อยาก
นี่พี่เคยนะ เออบ๊อบพรอกเตอร์บ๊อบพรอกเตอร์รู้จักไหมบ๊อบพรอกเตอร์เนี่ยเขาเขา เขา เคยมีคนถามเขาเนี่ย เอ่อ มีลูกศิษย์ของเขาถามบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูว่าจะไปอยู่บ้านจะไปดูบ้านหลังละล้านเหรียญ ล้านเหรียญก็คนอเมริกันก็ถือว่าเยอะสามสิบล้านบาทโอเคป่ะสำหรับผมก็เฉยๆแต่ว่า <laughs> อีกอันหนึ่งนี่คือนี่คือคุณต้องเข้าใจเดี๋ยวจะเอาไอ้คำว่าเฉยๆเนี่ย
เออ
มันแรงมากในการ manifest
โอ้
เพราะถ้าเมื่อไหร่คุณพูดได้ว่าเรื่องนี้แม่งกูแล้วเฉยๆนั่นแหละคือ manifest ตัวยงแต่ถ้าคุณจะบอกว่าหูกูโคตรตื่นเต้นอยากได้มันเลยมันไม่ได้หรอก
จริง
เพราะคนที่มันจะได้คนที่มันสามารถที่จะแอคบอกว่า สิ่งที่คุณต้องการนะแล้วคุณพูดบอกว่าเอ้ยอันนั้นนะกู เฉยๆ นั่นแหละ คุณ manifest ชั้นเยี่ยมถึงแม้ตอนนี้คุณไม่มีเดี๋ยวมันต้องมาเพราะถ้าความรู้สึกของคุณไปไปชนเอาความรู้สึก vibration ของคุณไปชนกับความที่มีแล้วมีแล้วระดับไหนระดับที่แม่งเฉยๆอ่ะ
อ่า
นั่นแหละ มันใช่
ปัญหาคือคนเฉยไม่รู้จะเฉยยังไงกับไอสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ต้องไปสมาธิแกมมา
ไม่ไม่ไม่เออใช่ไม่เขาเขาคิดว่าเขาคิดว่าไอ้สิ่งนี้มันจะต้องโหมันไกลจังเลยอ่ะสามสิบบ้านหลังละสัก
อ๋อ แบบว่าแยก
ใช่เฉยเฉย
เฉย
ไม่ไม่ถ้าเกิดเขาเขาอยากได้จริงๆเขาตื่นเต้นกับมันหูแม่งอยากได้มากเลยหูนั่นแหละเขากำลังแยกตัวเองกับสิ่งนั้น
ถูก
พลังงานแม่งแยกกันแต่ถ้ามันทำมันทำให้มีพลังงานตีกลับว่างั้นเถอะพลังงานเรียกว่า excess potential ภาษาอังกฤษเรียกว่า excess potential ก็คือความศักยภาพที่มันเกินเหตุเกินขีดไปมึงค่อยใช้ศักยภาพแค่นี้แต่มึงดันมีศักย มึงเรียกร้องจักรวาลมาแค่นี้ตั้งตั้งขนาดนี้มันก็มีการตีกลับด้านพลังงานเพราะฉะนั้นคุณเลยไม่ได้กับมันแต่เมื่อไหร่ที่คุณ match กับมันเอามันไปเท่ากันว่าเอาพลังงานมันไปเท่ากันก็คือว่า นี่แหละกูคู่ควรมันเป็นเรื่องเฉยๆแน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับกูมากเลยที่กูต้องเดินทาง business class ตลอด first class ตลอดกูต้องนั่งโรงแรมกูต้องโรงแรมหรูๆตลอดมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย
เออ
ถึงแม้ตอนนี้คุณไม่มีแต่ถ้าความรู้สึกคุณไปได้ก่อนแล้ว
อืม
มันจะมา มันต้องมาเลยมันต้องมากระจักรวาลมันเป็นแค่กระจกเงา
ใช่
มันเป็นแค่กระจกเงามันต้องมาเลยมันไม่มีทางเลือก
เออ
เหมือนกระจกเงาเวลาคุณยิ้มมันต้องยิ้มเข้าใจว่ามันไม่มีทางบอกจักรวาลมันกระจกเงามันไม่มีทางดื้อมันไม่มีทางบอกว่า มึงยิ้มหรอ
กูไม่
ไม่ยิ้มไม่ได้ไม่ได้จะมันต้องเลยนี่คือความเข้าใจของนี่คือคำอธิบายของคำว่าจักรวาลเข้าใจเปล่า
เข้าใจมาก
นี่แหละสิบหก สิบสองกฎแห่งจักรวาลถ้าคุณ
อ่าสุดยอด
นี่คือคอร์สที่คุณ สุภกิจเจียรวนนท์มาเรียนรู้จักคุณสุภกิจเจียรวนนท์ไหมและทีมผู้บริหาร ซี พี เบอร์ top เบอร์ top ของเขาอะมาด้วยกันนั่งเรียนที่นี่เลยนะครับ นั่นแหละ
นี่นี่ทุกคนคุณเห็นคนที่สำเร็จระดับประเทศอะเรียกได้ว่าระดับโลกอะเขายังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยอะคุณอาจจะคิดว่าคนที่สำเร็จขนาดนั้นเขาต้องทำงานแทบตายเขาลงมือทำเยอะเขาต้องแข่งขันสูงใช่ไหม
อืม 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 เอออืม
ใครจะรู้ว่าเขาก็เรียนเรื่องนี้เว้ย
สิบสองกฎจักรวาล
ใช่
อืม
เรื่องนี้มันเป็นกฎสัจธรรมเหมือนที่จะเป็นธรรมชาติที่คุณควรมันมันต้องรู้อะ แล้วถ้าคุณต่อต้านกฎจากธรรมชาติคุณก็เหนื่อยตลอดทั้งชาติ
นี่ดูในดูในเดี๋ยวให้ดูในจอดูในจอ
นี่ เอาไฮไลท์หน่อยอาจารย์ไฮไลท์
ดูในจอนี่แม่งแบบเจ๋ง
อาจารย์มันสะท้อนแสงอาจารย์มองหน้าลงมาเลย
เหรอ ทุกคนเห็นซูเปอร์แมนป่ะเนี่ย
นี่
<laughs> เดี๋ยวเรามีอีกนั่นอุ้ยอะไรดีๆเยอะเต็มไปหมดเลยนะ
นี่ในคอร์สอันนี้อันนี้ใครซื้อคอร์สนี้เอาไปเลยซื้อหนังสืออย่างเดียวก็ได้นะเป็น workbook
workbook แบบนี้ สามพันเก้าร้อย บาท
ราคาดีมากเลย
เกินไป
อ่านปุ๊บก็รู้เรื่องเลยเนี่ย
สามพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าอันนี้มีคอร์สด้วยนะคะ ที่คุณสุภสุภกิจมาเรียน
เจียรวนนท์
สุภกิจเจรวนนท์มาเรียน
แข่งซี พี อืม
ใช่ เฉพาะ ซี พี นะคะ เรียนคอร์สก็ได้ ราคาดีเหมือนกัน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่าน เพราะว่าอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆ เอาคนไป เอาอาจารย์สอนให้เลย
อืม
คือ ฟังง่ายๆนะคะ ดูมีภาพวิดีโอด้วยเนาะ
สิบสองกฎแห่งจักรวาล
สิบสองกฎแห่งจักรวาล แห่งความสำเร็จด้วยนะคะ
อืม
สิบสองกฎจักรวาลแห่งความสำเร็จคุณจะรู้เลยว่าทำงานยังไง
คุณ คุณจะได้เรียนคอร์สเดียวกับคุณสุภกิจเจียรวนนท์
ใช่แล้ว
ซี อี โอ แล้วก็แล้วก็มือขวาของเขามาเต็มไปหมดเลยวันนั้นนะประมาณสิบกว่าคนนะนั่งเรียนเป็น วี ไอ พี ในในคือปิดปิดคนอื่นหมดเลยคนอื่นไม่เข้ามีเฉพาะ ซี พี และคุณสุภกิจ
ว้าว
นั่นแหละแล้วในนี้นะทุกคนคุณจะได้เรียนในคอร์สเดียวกับเขาเลย
อ่า
นะครับเอ่อที่ผมเตรียมเป็นพิเศษอ่ะ เดี๋ยว
ราคาคอร์ส หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุ้มมาก
นี่ดูดิดูดูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
คุ้มเกินไป
นี่ดูอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยนี่คือเป็น workbook เล่มใหญ่ๆนะ มีเหลือไม่กี่เล่มแล้วมีสิบรันนะครับถ้าใครซื้อคอร์สก็ได้อันนี้ไปเลยมูลค่าสามพันเก้าร้อย
ใช่แล้ว
นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ได้อันนี้ไปเลยส่งด้วยถึงบ้านราคาพิเศษไม่ต้องไม่ไม่เอ่อไม่มีค่าส่งนะครับก็เอ่อ
อือฮึ ส่งฟรี
นะแล้วใครอยากได้หนังสืออย่างเดียว สามพันเก้าร้อย บาท
ค่ะ หนังสืออย่างเดียวแบบนี้ สามพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าอยากเอาคอร์สด้วย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท
จำนวนตามจำนวนนะเพราะว่ามันมีเหลือแค่สิบเล่มนะครับก็ไปประดิษฐ์ไปค้นๆมา
อ่าสิบ สิบคนเท่านั้น
ครับตามจำนวนนะหลังจากนั้นก็เป็นแค่อีบุ๊กพอเป็นแค่ดิจิตอล
นะที่ โอเคอีบุ๊ก
เออ
อีบุ๊กก็ สามพันเก้าร้อย แหละ คุ้ม
<laughs> โอเค
จริง แต่ว่าอันนี้ใคร ซี เอฟ ด่วน ใคร ซี เอฟ ได้ ซี เอฟ ทันคนคุณก็ได้หนังสือไป
อืม
เนาะ ลงคอร์สไปเลย ได้อันนี้ไปด้วย
ใช่
โอเคเนาะ อ่ะอาจารย์มีอะไรสอนต่ออีก
อืม โอเคเดี๋ยวสอนต่ออีกข้อหนึ่ง เมื่อกี้นี้เมื่อกี้มันยังมันไม่จบ
ไม่มีอะไร
มันไม่จบอ่ะ
มันยังมันไม่จบมีอีกข้อหนึ่ง
อ่า
อ่ะอีกข้อหนึ่ง
ทุกคนแชร์อีกนิดนึงโอ้มีอะไรมันๆอีกเยอะเลย
อ่ะเออ เออทุกคนช่วยกันแชร์หน่อย เมื่อกี้นี้เข้าใจใช่ไหมว่าจักรวาลต้องสะท้อน ความจักรวาลต้องสะท้อน feeling ของคุณ ถ้า feeling ของคุณ feeling ของคุณคือ
อืม
อะไรฉันต้องการ ฉันเป็นมันเรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วคุณก็เดินไปแล้วคุณก็ไม่แคร์หรือจากหลักฐานมันมาปรากฏปรากฏตรงกันข้าม เราก็รู้ว่ากระจกมันช้านิดนึงนี่คือมันนี่คือโลกเข้าใจป่ะจบไปกระจกมันอะสะท้อนแน่นอนแต่มันช้านิดนึงมันมี time delay
อ่าดูเลย
เก็ตป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ตื่นรู้แล้วเขาจะเข้าใจเครื่องนี้แล้วมันไม่ทำให้เขา confidence เสียเลย
อืมอืม
มันไม่ทำให้เขามั่นใจเสียไปเลย
อ่า
เข้าใจป่ะแต่คนที่มันจิตอ่อนไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยคนที่ไม่เข้าใจจิตจักรวาลนี่ก็จะ พอหลักฐานตรงกันข้ามมาเพราะมันยังเป็นมันจะเป็นยังมันยังเป็นเสียงสะท้อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะตกใจไงเฮ้ย อะไรอะตกตกใจว่ามันยังไม่เปลี่ยนแล้วเขาก็
กลับไปอยู่เหมือนเดิม
กลับไปอยู่เหมือนเดิม แต่คนที่มัน ตื่นรู้แล้ว อย่างที่พระพุทธเจ้าบอกคนที่มันเห็นว่าโลกนี้มันเป็นแค่ illusion โลกนี้มันเป็นแค่มายาโลกนี้มันเป็นแค่กระจกเงาโลกเป็นโลกปลอมๆ คนที่มีปัญญาก็จะปฏิบัติกับมันเป็นเช่นนั้น
นะ
นี่คือแก่นของที่พระพุทธเจ้าสอนคนไม่ค่อยเข้าใจคนก็คิดว่าพระพุทธเจ้าบอกให้ปลงอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ คนปฏิบัติกับโลกนี้เหมือนกับเป็นโลกมันมายาซึ่งมันก็เป็นโลกมายาจริงๆมันเป็นความฝันน่ะ นี่คือควอนตัมฟิสิกส์ก็พิสูจน์แล้วที่พระพุทธเจ้าบอกควอนตัมฟิสิกส์พิสูจน์อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น นะครับอย่าลืม โลกนี้มันคือกระจกเงาและอีกอันหนึ่งที่ผมจะสอนคือเทคนิคการตัดสินใจ
นะ
นี่เทคนิคการตัดสินใจเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้นะลืมบอกไป
สอนในคอร์สไหน
อะไรนะ
วันนี้เหรอเทคนิคการตัดสินใจ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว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 จำได้ก็บอก <laughs> เฮ้ยมาถามตอนนี้เดี๋ยวหลุด flow กำลังจำได้อยู่จะรู้จักบ๊อบพอกเตอร์ใช่ไหม
รู้จักค่ะ
บ๊อบพอกเตอร์แล้วเรื่องนี้มันมาปรากฏกับอะไรกำลังเราจะพูดเรื่องเงินนะแล้วเงินเท่าไหร่ก็ได้นะ ผมบอกได้เลยการที่คุณเนี่ย การที่คุณ จะรวยสิบล้านรวยร้อยล้านรวยพันล้านมันใช้ ความตัดสินใจเท่ากัน มันไม่เกี่ยวเลยว่าคุณเกิดมาคุณเกิดมามีเงินเท่าไหร่มีต้นทุนในชีวิตเท่าไหร่เลิกคิดเรื่องพวกนั้นไปได้แล้ว เลิกคิดเรื่องพวกนั้นไปได้แล้วถ้าคุณวันนี้ถูกดึงดูดมาฟังผมเนี่ย คุณต้องไม่ใช่คนประเภทนั้นแล้วอ่ะเป็นคนประเภทที่บอกว่า ก็คนอื่นแม่งต้นทุนเยอะกว่า หรือต้องก็ใครเกิดเกิดมาโชคดีมากกว่าก็จะก็แหงเนาะก็ต้องไปได้ไกลกว่าคุณต้องไม่ใช่คนประเภทนั้นแล้วนะ
ใช่
เพราะว่าการการที่คุณจะสร้างเวลาธรรมชาติหรือจักรวาลจะสร้าง จะสร้างภูเขาหรือจะสร้างจะสร้างกองทรายนิดเดียวใช้พลังเท่ากัน เข้าใจไหมผมจะบอกความลับได้ว่า ทำยังไง สร้างเงินพันล้านง่ายเหมือนสร้างเงินหนึ่งล้านอยากรู้ไหม
อยากรู้
เฮ้ยชื่อหัวข้อนี้ดีว่ะ
ดีดี
หัวข้อนี้ดีว่ะ
ขึ้นแปะเลย
ใช่เทคนิคที่ใช้เทคนิคเทคนิคเทคนิคเอ่อที่ใช้ สร้างเงินพันล้านง่ายเหมือนสร้างเงินหนึ่งล้าน
อืม
ใช้เทคนิคนี้นี่หัวข้อนี้ โอเคไหม
โอเค
สร้างเทคนิคพันล้านสร้างเงินพันล้าน เท่าเอ่อง่ายเท่ากับสร้างเงินหนึ่งล้านใช้เทคนิคนี้เออเอาหัวข้อนี้ อยากดูไหมทุกคน
อยากรู้ค่ะ
เออ ไหนขอทุกคนไปแชร์หน่อยเร็วครูเพิ่มพูนนี่แฟนพันธุ์แท้จริงๆว่ะ
ใช่แล้วคนนี้ อ่า
<laughs> นี่คุณสามนั่งดูกันสามสิบกว่าคนเนี่ยทำไมไม่เอ่อแชร์แชร์กันบ้างหรือยังเนี่ย
คนละหนึ่งแชร์ไปด้วย
เออมันต้องเป็นการ ใจในกินเนี่ยอาจารย์บัณฑิตอุตส่าห์มาทำงานนะเว้ย
ใช่
ไม่ได้ทำงานมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะรีไทร์แล้วไม่เห็นหน้า
ไม่ทำ ใช่ไม่ทำงานมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย แล้วก็ถ้าใครใครไม่ยอมแชร์นะเดี๋ยวไม่มาเลยนะทีหลังไม่มาแม่งเลย
เออ
สอนฟรีแล้วยังไม่ยอมแชร์
จริงจริง
นี่
เออแชร์ทุกคนช่วยแชร์หน่อยเลยอยาก
<laughs> ขอบคุณมากครับทุกคนที่แชร์ให้
อยากรู้นะอยากรู้ไหมว่า ความลับของการทำให้หนึ่งพันง่ายเหมือนทำหนึ่งล้าน
อืม
คืออะไร
จริง แล้วเทคนิคนี้ตอนนั้นตอนนั้นบ๊อบพอกเตอร์สอนอ่ะเริ่มเลยดีกว่าตอนนั้นบ๊อบพอกเตอร์สอนแล้วผมไม่ผมยังไม่ค่อย get เท่าไหร่
อืม
เออตอนนั้น หลายปีแล้วเป็นหลายสิบปีแล้ว บ๊อบพอกเตอร์บอกว่ามีลูกศิษย์ของเขาคนหนึ่งเนี่ย กำลังอยากจะไปดูบ้านราคาหนึ่งล้านเหรียญเขารู้สึกว่ามันไกลตัวเขามากหนึ่งล้านเหรียญแม่งสามสิบล้านสามสิบกว่าล้านบาท บ๊อบพอกเตอร์บอกว่าเอาไม่ต้องไปดูหรอก เออคนนั้นก็คนนั้นคนนั้นก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูว่าจะซื้อได้หรือเปล่า บ๊อบพอกเตอร์บอก ไม่ต้องไปดูหรอก คุณไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่แรก
เพราะเขาไม่ได้ตัดสินใจ
อืม
คุณต้องตัดสินใจก่อนแล้วมึงจะหาเงินได้เอง
อื
ไม่ต้องไปดูหรอก
มคมมาก
เข้าใจป่ะ กูตัดสินใจเองว่ามึงจะเอาอะไรกูกูจะเอาอะไรนี้ให้ได้
เออ
ไม่สนใจทั้งสิ้นกูจะเอานี้ให้ได้ ก็แล้วผมก็คิดอย่างนั้นพอผมมาอย่างนี้ผมเออจริงว่ะมันก็เกิดขึ้นกับผมจริงๆ แล้วมันทำให้ผมคิดอีกช็อตหนึ่ง เพื่อที่จะสอนคุณ ว่ามัน คือทุกอย่างที่ผมไปเนี่ย ผมไปดูของไฮโซทั้งนั้นเลย ของที่มันราคาสูงเกินตัว แต่ไม่ได้ใช้จ่ายเงินนะแต่ไปเสพความรู้สึก ไปเสพความรู้สึกว่านี่มันเป็นของฉันแล้ว แล้วก็ไม่เคยกังวลว่ามันจะเงินมันจะมาจากไหน แล้วแล้วแปลว่าตอนแรกผมเสพแค่เออ คอนโดราคาสิบห้าสิบหกล้าน แล้วในที่สุดมันก็กลายเป็นของผม ถ้าผมรู้ว่าอ๋อ ถ้าฉันใช้กับสิบห้าล้านได้ ฉันก็ใช้กับร้อยล้านได้ ถ้าฉันใช้กับร้อยล้านได้ฉันก็ใช้กับสามร้อยล้านได้
อืม
เพราะฉะนั้นคีย์ของการทำเงินหลักก้อนใหญ่ มันไม่ใช่มาจากการที่ค่อยๆสะสมเงิน มันมาจากการกูตัดสินใจอินกับสิ่งไหน งั้นกูก็อินกับสิ่งใหญ่ๆสิวะ
อืม
เข้าใจป่ะ
จริง
ฉันกูก็อินกับสิ่งที่มันแต่ว่า ในทางตรงข้ามถ้าคุณลองมาตั้งตั้งตัวเลขเป็นหนึ่งกับศูนย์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 เยอะๆนะ มันไม่ค่อยอิน พลังมันไม่มา ก็เคยเป็นมาตั้งเป้าหมายสิบล้านตั้งเป้าหมายสิบล้านโอ้ยวันนี้คุณเกินมาวันนี้จะทำเงินให้ได้เดือนนี้จะทำเงินให้ได้ขนาดนี้ แต่คุณไม่ได้อินกับ คุณแค่อยากจะได้ตัวเลขอ่ะแค่อยากจะได้ตัวเลขแล้วแค่อยากจะได้ยอดเก็ตป่ะ แต่ความรู้สึกอ่ะของการที่แบบเป็นเจ้าของที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลักสามร้อยล้านเนี่ย มันก็เสพความรู้สึกเหมือนกันคุณจะเสพความรู้สึกเอาทองหนึ่งทองทองเอ่อ หรือเอาเอารถรถรถหรูก็ได้อ่ะรถหรูยี่สิบล้านนะสิบล้านแล้วก็คุณก็เสพความรู้สึกนั้นก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะเอาอยากจะเป็นเศรษฐี พูดง่ายอยาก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 จะเป็นพูดง่ายๆหาของมันๆชิ้นใหญ่ๆที่คุณอยากได้ ในราคาสูงมากกว่ามันก็ได้เงินแล้วนั้นแล้วเก็ตปะ
อ่าไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงิน
ใช่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินแต่ว่ามันก็เป็นผลพลอยได้เพราะว่าผมอยากได้ที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า มูลค่าสามร้อยล้าน
สามร้อยล้านเพราะมันฟินกับมันเป็น nature มันเป็นธรรมชาติของผมที่อยากจะมีสิ่งแล้วที่ดินมันเป็นสิ่งอะไรที่มันมันมูลค่าขึ้นอยู่แล้วเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้เงินอะไรที่มันไปแบบเอออย่างซื้อรถยี่สิบล้านเนี่ย <laughs> ปีเดียวก็เหลือสิบแล้ว <laughs> ปีเดียวปีเดียวก็หายไปครึ่งหนึ่งแล้วเข้าใจป่ะเออแต่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราฟินกับสิ่งที่มันมันเป็นอะไร ผมไม่ได้สอนให้คุณเป็นคนโลภเห็นป่ะผมแค่สอนว่า มันก็แค่คุณตัดสินใจจะเอาอะไรก็เท่านั้นเอง ก็ถ้าเกิดคุณจะโอเคกับสิ่งตอนนี้คุณจะโอเคกับเงินที่คุณมีแล้วก็ไม่ได้มีใครว่านะตอนนี้ผมก็โอเคกับสิ่งที่ผมมีผมก็ไม่ได้ไปตอนนี้มีเป็นพันล้านแล้วผมก็ไม่ก็ใช้ชีวิตแบบ ง่ายๆมากเลยง่ายชิวๆมากเลย แต่ว่าผมก็บอกว่ามันคือจิตของคุณเท่านั้นเองที่กำลังจะบอกของคุณมันคือจิตของคุณเท่านั้นเองว่าจินตนาการเหมือนของคุณจะแค่ไหน
อืม
ค่ะ
เข้าใจว่าจินตนาการของคุณจะแค่ไหนจะเอาจะเอา แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับมันด้วย key คืออย่างนี้ ผมบอกให้คำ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 เทคนิคลับนะ แล้วผมก็รู้ว่าผมเสียแต่ไอสิ่งนี้มันทำให้ผมสำเร็จอะ เพราะผมพูดคำนี้ได้ ที่คนอื่นพูดไม่ได้ มีก็ได้ ไม่มีก็โอเค
อืม
มีก็ดี ไม่มีก็โอเค
อืม
ทุกครั้งที่ไปดูแม่น้ำเจ้าพระยามีที่ดินแม่น้ำเจ้าพระยาสามร้อยล้าน มีก็ดี ไม่มีก็โอเค ไม่มีก็สุขแล้ว
แค่นี้ก็ happy แล้ว
ใช่ ไม่มีก็มีความสุขละโอ้โหจักรวาลมีหน้าที่ส่งมาให้เท่านั้น
ใช่
เพราะมันไม่มีศักยภาพที่มัน excess ไม่มีศักยภาพที่มันเกิน เข้าใจป่ะ เพราะมันผมพลังผม match ตลอดพลังผมไปเข้าคู่กับสิ่งนั้นตลอดเลย
ใช่
ไม่มีแรงต้านเลย ไม่เคยมีแรงต้านกับสิ่งนั้นเลย ก็เข้าคู่เข้าใจป่ะเนี่ยที่ฟังกัน
เข้าใจ อ่าเข้าใจ
เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ enjoy โลกนี้ไปนะอ๋อนี่ก็มีก็นี่แต่ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ไม่มีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร คุณก็มีหน้าที่ช้อปปิ้งแม่งหมดอ่ะ แล้วถ้าคุณเข้าใจข้อนี้อีกข้อหนึ่งที่สอนในคลาส คือคุณเป็นเจ้าของทุกอย่างแล้ว
เย้
คุณเป็นเจ้าของทุกอย่างแล้ว เข้าใจเปล่าเพราะคุณเมื่อละทุกขณะถ้าคุณเข้าใจว่าทุกขณะที่คุณจินตนาการ คุณมีมันแล้ว
อ่า
ก็แปลว่าคุณมีทุกอย่างแล้วถูกปะ
ขณะอืม
ใช่ปะเพราะคุณเมื่อคุณเข้าใจเทคนิคนี้ไปเรื่อยๆ คุณจะเข้าใจว่า อะไรที่คุณที่กูจินตนาการแล้ว กูจินตนาการแล้วกูว่ามีเลย แล้วในโลกนี้มีอะไรที่คุณมีไม่ได้อีกอะ
อืม เออ
ก็ไม่มีกูก็เป็นเจ้าของทุกอย่าง
ใช่แล้ว
แล้วกูต้องกังวลอะไร ไม่เคยมีความขาดสักอย่างเลย
ใช่แล้ว
เพราะนั้นเราก็ enjoy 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 จริงๆ ไม่ต้องมาเอาโกยมาเป็นของกูหมดทุกอย่างแล้วมาดูแลเองหมดทั้งโลก
ภาระ
มันก็ไม่ใช่ก็เป็นภาระเหมือนกันความจริงกูก็แค่
ใช่แล้ว
enjoy ก็พอแล้ว key คือ enjoy สรุปพอคนมีเงินเยอะๆมากขึ้นมันคือรู้ว่า
เออ
key ไม่ใช่การเป็นมานั่งเป็นจับจองเป็นเจ้าของแล้วมัน
ใช่แล้ว
key คือเป็นการ enjoy
yes
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกว่าคุณมีสิบล้านร้อยล้าน เท่าไหร่ไม่สำคัญ มันคือคุณ enjoy มันเท่าไหร่แกรู้เปล่า นี่แหละโอ้โห
โอ้แพงมากเลยวันเนี้ย
แกมมาอยู่เมื่อกี้แกมมา เมื่อกี้แกมมาอยู่
สมาธิกันมากค่ะ
<laughs> ทุกคนถ้าคุณอยากสอนได้แบบนี้นะ คุณรู้ไหมเมื่อกี้ผมก็จูนมาเลยเนี่ย ทุกอย่างที่พูดออกมาก็คือ มันอยู่ในคลื่นสมองแกมมา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าใครอยากจะอยากจะสอนได้แบบนี้
นี่ นี่นี่นี่คือคำถามอาจารย์คำถามว่านี่แหละฉันจะอะไรได้ยังไง
ใช่ไหม
ฉันจะวางใจได้ยังไงคีย์คือตรงนี้สมาธิแก่มมาก
ใช่
โอเคไหมคะขึ้นขึ้นให้เพื่อนๆอีกรอบนึงสำหรับใครที่เอ่อ ซี เอฟ ไม่ทันเดี๋ยวให้โอกาสอีกรอบนึงก่อนที่เราจะลงไลฟ์ในวันนี้ทุกคนค่ะสมาธิแกมมาวันที่
อืม อืม
ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เรียนออนเรียนออนไลน์ถ้าคุณลง ซี เอฟ ในตอนนี้นะคะคุณจะได้ราคา หกพันเก้าร้อย บาทเรียนได้ทั่วโลกทั่วประเทศ
อืม อืม
ผ่าน Facebook กลุ่มปิดนะคะหรือว่าใครจะมาเจอตัวเลยก็ได้เจอตัวตอนนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณลงช้ากว่านี้เราจะลงไลฟ์เสร็จแล้วก็คือราคาปรับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
ใช
นะคะโซน
่
B ก็ เก้าพันเก้าร้อย บาท
มันจะมันมาก
มัน
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เข้าใจไหม
อ่า
เข้าใจ
You own everything
ว้า
คุณเป็นเจ้าของทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
วิอาจารย์เก็บ
คุณจะ enjoy แค่ไหน
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไปสอน
กำลังรู้สึกมองหน้ากันแล้ว
เออ
เหรอเออเหรอ
เนี่ย
ลูกศิษย์กำลังรอทุกคนอยากรู้เพิ่มป่ะอาจารย์กำลังอาจารย์กำลังไฟลุกมากตอนนี้
อยากรู้เพิ่ม
ใช่
รู้อยาก
สับสนมาก
ใช่
วันที่สิบห้าตุลาคมนี้นะ
คือบอกว่าแกมมาแล้ว
เออ
เอาลงมาเบต้าไม่ได้นะ
ใช่
<laughs>
อันนี้คือ key success อะเพราะว่าคนเข้าใจว่าใช่ฉันจะต้องทำตัวให้มันเท่าเทียมและจะทำยังไงให้ความรู้สึกจริงๆของฉันมันเท่าเทียมได้
ใช่
หลายคนทำไม่ได้รู้แค่ว่าโอเคเงินก็แค่ธรรมดาเงินธรรมดายังไงล่ะ
อืม แต่จะบอกว่าจะบอกเลยนะว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยากได้มันมากเกินไปนี่เป็นเหตุผล
ใช่
เดี๋ยวถ้าคุณอยากได้มันมากเกินไปคุณจะผิดหวัง
อาจารย์บอก
ใช่แล้ว
เพราะว่า
ให้ลดความสำคัญ
อ่า
ใช่สอนเรื่องความสำคัญแต่บางทีเนี่ยเวลาในสังคมเขาสอนกันแบบ สอนคำไม่กระจ่างหรือสอนคำไม่ลึกหรือไม่ได้ไม่ได้สอนกันผิวๆหรือ TikTok สอนอ่ะก็คือแบบว่าหนึ่งนาทีแล้วมันสอนไม่ทันอ่ะก็จะ
เออ
ก็คือก็คือแบบว่า
มาที่คือ
เขาก็บอกว่าพอเพียงไปพอเพียงไปอย่าไปฝังอะไรเยอะๆเลย
เออ
นะมันไม่ใช่นะจริงๆคุณฝันได้ตลอดนะเพราะว่า
ถูกต้อง
ยิ่งคุณจินตนาการยิ่งใหญ่เท่าไหร่แต่คุณไม่มีการยึดติด
อ่
อ่า
คุณยิ่งได้มัน
า
เออ
เข้าใจเปล่าข้อสำคัญคืออันนี้
ใช่แล้ว
มาเรียนสมาธิแกมมาคุณจะ
สมาธิแกมมา
เป็น master
วันที่ห้าใช่
โอ้โหต้องมา
ทุกคนทุกคนไม่ใช่เรียนแค่ผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเองเท่านั้นนะถ้าคุณแตกฉานแล้วคุณได้ผลลัพธ์ในตัวเองคุณไปสอนต่อได้อีกด้วย
ใช่แล้ว
อืม
พี่ว่าออนไลน์ถูกไปนะ
อ่ะ
ใช่
ครั้งหน้าครั้งหน้าต้องเป็น เก้าพันเก้าร้อย อย่างน้อย
ไม่ไม่หลาย
มันถูกไป
ก็ก็ก็แก้
ไหม
ไม่อันนี้คือราคาตอนนี้ไง
เลย
จะอ่า
หรือเปล่า
ก็แก้เลย
ชอบอ่ะ
<laughs> ทุกคนทุกคนต้องรีบ
<laughs> รีบโอน
นี่
ซี เอฟ นะ
control ได้
เพราะตอนนี้ราคาเราขึ้นแล้วนะ
บ่ายมืออยู่ตรงนี้แหละ
เราทำทันที
ทันทีโอนเลยนะคะมีมีบัญชี Inspire Music ขึ้นอยู่ตรงนี้
โอ้ ทุกคน หรือ ใน ใช่ในทีทีก็ ไลน์ at b u n d i t
เออมีป่ะ
อืม
ของพี่โทรศัพท์
โอเค เข้าใจกันไหมเนี่ยทุกคน
เข้าใจแตกฉานเลยแต่ถ้าเอาเข้าใจมากกว่านี้ไปเรียนในคอร์สนะ
เมื่อกี้นี้ ใช่มีอะไรอีกวันนี้นะเยอะในคอร์สคุณแบบจะตื่นรู้แล้วก็ปีนี้นะทุกคนจะจะเจอผมก็รีบรีบจัดการนะเพราะว่า ผมแบบเริ่ม
วันที่เจ็ดธันวาคมนี้จะรีไทร์แล้วเหรอ
ผมพี่ทำงานเดี๋ยวนี้อาทิตย์ละอาทิตย์ละสองเอ่ออาทิตย์ละครั้งเดียวสองอาทิตย์ครั้ง
ลงสองทีครั้งแล้วต้องแก้
สองอาทิตย์ครั้งผมสองอาทิตย์
เดือนละสองครั้ง
ก่อนก่อนก่อนหน้านั้นอาทิตย์ละครั้งเดี๋ยวนี้สองทีละ
สองอาทิตย์ครั้งเดี๋ยวจะไปเดือนละครั้งแล้วปีละครั้ง
เดี๋ยวจะเดือนละครั้งละ ปีละครั้งละ
โอ้ ย
เดือนละครั้งกำลังดี
<laughs>
ปีละครั้งหายไปนานไม่ได้
นี่นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะนะส่งเสริมให้อาจารย์พักผ่อนด้วยนะอาจารย์โอ้โหสอนมาเยอะเปลี่ยนประเทศมาเยอะอ่ะช่วงนี้ถ้าใครอยากจะรีบมาเจออาจารย์
ใช่
อืม
ต้องด่วนเลยตอนนี้
ใช
อืม
นะอ่ะทุกๆโปรแกรมนะเดี๋ยวจะไปแล้วใช่ไหมอาจารย์มีอะไร
่
ลาวลาวนะครับทุกคนใครจะไปเที่ยวกับผม
ไหม
เออ
ใครจะไปเที่ยวกับผมหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับกับทีมเก่าทีมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยเนี่ยมีลูกไม้มีบ๊อบบี้โอ้โหแล้วก็มีคุณตะมีอะไรสนุกสนานเคที่ก็ไปด้วยนี่จับจับจับมัดมือชก
เอ๊ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แล้วแล้วเวลานั่งกินข้าวกันสนุกจะตายนะแล้วก็เอากล้องมาถ่ายแล้วแบบว่าผมก็สอนตรงนั้นอะแล้วก็กล้องมาถ่ายกันแล้วก็ โอ้โหแบบ
ธรรมชาติมาก
ใช่ไหม
ใช่คุณจะคุณจะรู้สึกคนละแบบมันมันหกหมื่นเก้านี่ถูกไปจริงๆกว่าอย่างคุณตาบอก
เออ ใช่ไหม
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเราก็มี
ในไลน์กลุ่ม
ก็บอกแล้วมัน
มีสิทธิ์ที่จะถามส่งคำถามให้อาจารย์ตอบตรงนั้นได้ด้วย
ใช่รับสามคนเท่านั้นนะครับทุกคนไป
มันเหมือนมันเหมือนดินเนอร์กับอาจารย์จริงๆอะ
เออจริงว่ะ
เดี๋ยวก่อนเราเราไม่ได้คุยกันสองแสนกว่าหรอในไลน์กลุ่ม
แล้ว ก็เหมือน จะอย่างนั้น แล้วแล้วแล้วมันคือบรรยากาศคือตอนที่เรามันได้อยู่กับกับสังคมลูกศิษย์อาจารย์
อืม
อ๋อใช
ที่ที่เขาเป็นคนที่
่
เนี่ยผม
ไวเบชั่นสูง
มหาปัญญากลุ่มสังคมมหาปัญญานะ
พี่แบบพี่ต้องบอก
พี่ชอบมาก
เออมันเป็น
อาจารย์รับกี่คนนะ
มีความสุข
สามคนเก้าหมื่นเก้า
แค่โอ้ยสามคน
อืม
ชิวๆเก้าหมื่นเก้าหรือหกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้า
ก็เนี่ยมันจอเก้าหมื่นเก้าไม่ใช่หรอ
ไม่เก้าหมื่นเก้านี่อยู่ที่สปปลาว
อ่าโอเค
อันนี้บวก train ด้วย
จะไป final กับทีมงานของผมแล้วกัน <laughs> ใครสงสัยก็ใครอยากมาก็ไปคุยกันเอง
อ๋อใช่
อืม
ว่าระดับระดับคนที่จ่ายระดับนี้เขาไม่แคร์แล้วหกหมื่นเก้าสามเก้าหมื่นเก้าไม่ต่างกัน
อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมเขาไม่ต้องแคร์เราไม่ต้องมานั่งเถียงกันหรอกอืม
ไม่ก็ก็ได้หมดอ่ะใครไม่อยากจะ train ต่อคุณก็ไปดินเนอร์กับอาจารย์ก็แค่หกหมื่นเก้า
อืม
แต่ว่าถ้าคุณต้องการ train ต่อคุณเพิ่มอีกนิดเดียวอาจารย์ train ให้คุณด้วยวันถัดไปอ่ะ
อ่าใช่
โคตรคุ้มเลย
ใช่ใช่เออ
คุ้ม
ถูกไหม
จริงด้วย
มาก
เพิ่มเงินอีกนิดเดียว
คุ้มมาก
ถูกไหม ได้ train ด้วยเป็น superstar leader ด้วยนะคะ
อืม ใช่
ยอด
นี่ก็โอกาสดีนะคะสปปลาว
อ่า
ด้วยหัวใจจากอาจารย์บัณฑิตแล้วก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดอาจารย์อยากให้มาเจอกันนะเพราะว่า
โคตรถูก อืม
ใช่
เราไม่ได้เจอเราไม่ได้จัดแบบนี้บ่อยๆอ่ะปีหน้าก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่าด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
หรือว่าถ้าคุณลงสปปลาวคุณสปปลาวแล้วคุณยัง happy ที่จะเจอเจออาจารย์อีกไปต่อสวีเดน
เอิ้นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่สเปน
สเปน
ไปต่อที่สเปนอีก
เนี่ยเคที่ก็ไปเนี่ยต้องต้องมัดมือชกกันก็จะ
ไปทุกที่
ทุกคนผมบอกได้เลย
อืม
โอกาสหนึ่งในชีวิตต้องไปสเปน
อืม นะ
คุณ
สวยนะ
คุณจะโอ้โหมันอากาศก็ดีคุณจะไปอากาศสิบเจ็ดสิบแปดองศาอย่างเงี้ยคุณใส่ชุดแบบเนี้ยแบบแบบแบบเนี้ยประมาณแล้วเดินแบบสบายๆโอ้โหแม่งเดินทั้งวันไม่เหนื่อยแล้วก็แบบเที่ยวอะไรมาตึกรามบ้านช่องสวยมากอากาศก็อร่อยคนก็น่ารัก
อืม อืม
โอ้โหแบบ มันเป็นผมไปแล้วรักอะรักอะเราต้องไปอะโอเค
ต้องไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะได้ไปเรียนกับอาจารย์ด้วยไปเที่ยวด้วย
ใช่ทั้งชีวิต อย่าไปอย่าไปอะไรปาลงปารีสไม่ห้ามไปนะปารีสกับลอนดอนห้ามไปนะ
ห้ามแล้วนะ
จริง
โอ้โหไม่ไม่
ใจห้ามนะ
ไม่อโอเคแล้วเดี๋ยวนี้ไม่โอเคเลยแบบว่าปารีสกับลอนดอนนี่ไม่ไปแล้วอ่ะโอ้โหแบบอาชญากรรมอะไรก็เยอะอะไรก็
ใช
จริง
โอ้โหแบบ
่หนูต้องระวังตัว
น่ากลัว
ไม่ต้องไปแล้วนะปารีสลอนดอนแล้วก็มีอะไรเมืองอะไรอีกที่เมืองหลักๆของยุโรปไม่ต้องไปแล้วนะครับมันมันน่าเบื่อแล้วอ่ะ
เยอะมาก
ใช่
คุณต้องไปคนที่เป็น sophisticated traveler คนที่มันเป็นแบบ
ใช่
เอ่อคนที่เป็นเอ่อฝรั่งที่มันเป็นแบบอะไรเอ่อฝรั่งที่แบบว่ามีคลาสอ่ะเขาจะไปเที่ยวทางใต้ของสเปนทางใต้ของอิตาลีโปรตุเกสอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่แน่นะอาจจะเจอเนื้อคู่ที่นั่น
ใช่ชอบอ่ะ
น่ะ มัน
พูดถึงพูดถึงตัวเอง
มันจะต้อง
มันพูดกันดิ
มันต้องเจอแล้วล่ะ
<laughs>
มัน
มันต้องเจอ
มันต้องเจอแล้วล่ะ
เจอปุ๊บแต่งเลย
ไม่พี่บอกพี่บอกแล้วพี่ไม่ใช่หมายความว่าพี่สั่งแล้วต้องเจอ
ใช่
อ่าเธอจะไปครั้งนี้เธอไปสเปนเธอจะเจอเจอ
ตัดสินใจแล้วนะ
ก็อาจารย์บอกอะ
แล้วหนุ่มสเปน
เอาแบบปุ๊บแล้วแต่งเลยอะเจอปุ๊บก็คือได้แต่งเลย
โอเคเขาจะหลงรักเธออย่างมหาศาลเวลาทุกคำ
อืม
เออ
ทุกคำที่พี่พูดออกออกไปในออกไปในอากาศนะมันจะเป็นความจริงนะ
ชีวิตหนูเป็นแบบนั้น
เธอเขาจะหลงรักเธออย่างแบบเขาจะไม่เคยเจอผู้ผู้หญิงอะไรแบบนี้เลยสวยขนาดนี้แล้วก็ต้องต้องต้องการคนนี้ให้ได้
ไอ้
เออเอาละ
มนต์สะกดมนต์สะกด
เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
ไม่พี่เป็นผมเป็นคนพูดอะไรแล้วเป็นเป็นความจริงไง
อาจารย์พูดแล้วเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ใช
พูด
่
พูดแล้วก็อากาศก็เปลี่ยน
หนูได้รับ
อืม
อะไรนะ
จริงหนูก็ได้รับสิ่งที่อาจารย์พูดเลย
เป็นพรอ่ะ
จริงนะ
อาจารย์พูดในไลฟ์หนูเปิดบนบน
ใช่ใช่ไหม
เป็นปากประกาศสิทธิ์
จริง ปากประกาศสิทธิ์จริงๆ
ใช่
ใช่
จริงๆ
อ้าว
ใครอยากจ้างปากประกาศสิทธิ์นี้นะ
นี่ มานี่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ที่ไปที่สปปลาวเนี่ยถ้าคุณได้มาทัวร์กับอาจารย์นะหกหมื่นเก้าพันบาทเดี๋ยวให้ให้อาจารย์
ขอสักคำหนึ่งเถอะ
เอ่อเสกชีวิตให้ ให้อาจารย์
นี่ เจ้าครูเพิ่มพูนนะ
ค่ะ
ครูเพิ่มพูนเธอมาลงได้ละสักคอร์สหนึ่งอะครูเพิ่มพูน
ราคานี้ต้องมาแล้วนะ
เธอครูเพิ่มพูนยังไม่มีใครเห็นหน้าตัวจริงของเธอเลยเนี่ยมานั่งคอมเมนต์ลูกศิษย์พี่เป็นเป็นหมื่นหมื่นคอมเมนต์แล้ว
อยากเจออยาก
รวมๆเราทุกคนอยากเห็นหน้าเธอหมดเลยเออคือเนี่ยเจ้าเป็นคำสั่งพี่มานี่อ่ะ
มาเที่ยวด้วยกันไหมครูเพิ่มพูนเออมาเลย
เออ อ่ะโอเคนะครับทุกคนเราก็ยังมีข้ออะไรอีกวะ
ครบแล้วนะอ่ะเดี๋ยวทวนอีกทีนึง
เวทมนต์คนรวยเร็วแกมมา
เอาเอาเร็วๆนี้ที่จะถึงนะคะวันที่สิบแปดตุลาคมนี้นะเวทมนต์คนรวยเร็วนะคะสิบแปดตุลาคมนะคะที่เมืองไทยนะ
อืม
อ่ะบัตรราคาก็เนี่ยตามหน้าจอเลยรีบ ซี เอฟ ด่วนๆแล้วก็โอนเงินเลยได้ที่บริษัท Inspire Music นะคะธนาคารนั้นเลยแล้วก็ส่งสลิปให้ทีมงานที่ ไลน์ แอท แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะต่อไปนะคะวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม ยี่สิบห้าตุลาคมสมาธิแกรมมาสมาธิ
นี่เธอยังต้องทัวร์อีกเหรอเนี่ย
ทวนดิ ระหว่างนี้ให้โอกาสเขาไป ซี เอฟไปโอนเงิน
โอเคโอเคเด็กเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วไปแล้วนะราคาปรับนะไม่ได้ถูกนะเรื่องจริง
เธอเก่งมาก อืม
นะคะสมาธิแกรมมาที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะโอเคนะราคาตามนั้นเลยนะคะแล้วก็ที่สปปลาววันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด
อืม
ตามนี้เลย
อืม
นะวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดสปปลาวเจอกันที่นู่นได้ใครจะ train ใครจะดินเนอร์กับอาจารย์ได้เลยใครจะไปเที่ยวกับอาจารย์นะคะที่เมืองไทย หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไปได้เลยสามคนเท่านั้นนะ
เออ
แล้วก็อีก
ต้องสกรีนก่อนนะ
เออแล้วก็ภายในปีนี้สุดท้าย
อืม
เราต้องสกินก่อน
แล้วนะคะ
ใช่
จะสกินก่อน
สกรีน
<laughs> ไม่ใช่
นะ
รู้รู้รู้
บอกว่าใช่เดี๋ยวพวกเรา
ไม่ใช่ใครก็ได้
เออเราต้องเอาแบบคนที่
โอเค
vibration match กัน
เออ
เออ
เออ vibration match แล้วสนุกทั้งหมด
ใช่แล้ว
นะ
ใช
นี่เห็นไห่มอาจารย์ไปเที่ยวยังเลือกเลยเห็นป่ะเอาจริง
แง่เนาะ โถของคน
แหงเนาะ
ๆเรา
อย่างพี่ซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่
คนพี่ไม่ไม่สนใจแล้วแคร์เรื่องเงินอะไรเงินไม่สนใจแล้วเราเอาความสนุก
เราก็ เราต้องการพลังงานที่ยกสูงเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครมั่นใจว่าตัวเองนะเข้ากลุ่มเราได้มหาปัญญามาได้มาได้เลย
ใช่ไหม เออ ถูกซะด้วยซ้ำพี่ว่านะ
มาเลย อ่ะไปต่อรอบสุดท้ายของปีปะคะอาจารย์
ใช่เพราะว่ามัน
แสนห้ากำลังดี
สเปนอะ สเปนรอบสุดท้ายของปีแล้วใช่ไหมที่จะมี
ก็
ใช่
ทัวร์มีอะไรอย่างงี้เนาะ
เจอเรายังหกหมื่นเลยเจอเราวันเดียวยังหกหมื่นเลย
อ่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์จะไปจบที่สเปนนะวันที่ สิบสาม สิบสี่ ธันวาคมนะไปเที่ยวแล้วก็ช่วงปีใหม่พอดีอากาศกำลังแบบดีๆเลยนะคะเจอกันที่สเปนนะคะใครอยู่ละแวกนั้นก็เดี๋ยวเจอกันใครจะไปกับอาจารย์ก็ได้ด้วย
สุดท้าย โอเค
ขึ้นอย่างรวดเร็วโอเค
พอละ
แล้วพบกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน